อ่านปริวารวิถี ตรงนี้ให้หมด แล้วก็ต่อด้วย มรณาสนะ มรณาสนะวิถีมาถึงมาถึงตรงหน้าหนึ่งสองหนึ่งมรณาสนวิถีนี่อ่านมาถึงตรงนี้เท่านั้นหัวข้อใหญ่จะเพิ่งอ่านข้างล่างเห็นไหมคะ เออนะเชิญอ่านนะปริวารวิถีเชิญค่ะ
ปริวารวิถีคือการชนะสุทธมโนทวารวิถี
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนาอันเป็นบาทเบื้องต้นที่ช่วยอุดหนุนเพื่อให้เกิดอัปปนาชาวนะมโนทวารวิถี หรือเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทำหน้าที่พิจารณาสภาพธรรมต่างๆมีองค์ฌานห้าเป็นต้นหลังจากที่สำเร็จ หลังจากที่ได้สำเร็จอัปปนาวิถีแล้วปรวา วิถีนี้มีอยู่สองประเภทหนึ่ง ปริกรรมวิถีเป็นวิถีจิตที่เกิดขึ้นทำหน้าที่เพ่งหรือบริกรรมภาวนาในสมถะอารมณ์ ทั้งหลายมีปฐวีกสิณเป็นต้นหรือเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทำหน้าที่กำหนดพิจารณาในสังขารธรรมรูปนาม เริ่มต้นตั้งแต่การเจริญกรรมฐานใหม่ๆเรื่อยๆไปจนกระทั่งได้บรรลุฌานอภิญญามรรคผลอันเป็นอัปปนาชาวนะมโนทวารวิถี สอง ปัจเจเวขณะวิถีเป็นวิถีที่เกิดขึ้นทีหลัง ชาวนะมโนทวารวิถี โดยทำหน้าที่พิจารณาองค์ฌานห้าหรือพิจารณามรรคผลนิพพานกิเลสที่ละได้แล้วและกิเลสที่ยังเหลืออยู่ ส่วนภาพวิถีจิตของปริกรรมวิถีนั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษคือเป็นวิถีที่เป็นไปเช่นเดียวกันกับกามชาวนะสุนทมโนทวารวิถี ที่เป็นอติวิภูตารมวิถีหรือวิภูตารมวิถีที่มีมหากุศลชาวนะและมหากิริยาชาวนะนั่นเอง มารณาสันนะเทอมรณาสันนะ เอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่นะ มรณาสันนะวิถี คือวิถีจิตที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้จะตาย เมื่อว่าโดยจำนวนแล้วย่อมมีหลายสิบหลายร้อยวิถี และวิถีเหล่านี้วิถีจิตเหล่านี้ก็ได้ชื่อว่ามรณาสันนะวิถี ด้วยกันทั้งสิ้น มรณาสันนะวิถีนี้ หาใช่เป็นวิถีจิต ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย วิถีเดียวก็หาไม่ได้ ดังมีวจนะถะแสดงว่า มระ
อาสันนัง
อาสันนัง มรณาสันนังวิถีจิตที่ใกล้ต่อความตาย ชื่อว่ามรณาสันนะ มรณาสันเนปวัตตาวีถี มรณาสันนะวิถี วิถีจิตที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้จะตายชื่อว่ามรณาสันนะวิถี การเกิดขึ้นของชาวนะจิตในเวลาจะใกล้ตายนั้นมีกำลังลดน้อยลงเพราะ ในเวลานั้นกระแสจิตมีกำลังอ่อนและหทัยวัตถุอันเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกทั้งหลายก็มีกำลังน้อยอีกด้วยฉะนั้นชาวนะจิตในมรณาสันนะวิถีจึงเกิดได้เพียงห้าขณะเท่านั้นในมรณาสันนะวิถีนี้ เมื่อว่าโดยระยะเวลาที่ใกล้จะตายแล้วแบ่งออกเป็นสองชนิด หนึ่ง มรณาสันนะวิถีธรรมดาคือมรณาสันนะวิถี ที่เกิดขึ้นแก่ผู้ที่จะตายภายในเวลา หนึ่งถึงสอง นาทีหรือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเป็นต้น สำหรับบุคคลประเภทนี้เรียกว่า มรณาสันนะบุคคลคือบุคคลที่ใกล้จะตายธรรมดา สอง ปัญจาสันนะมรณะวิถี คือมรณาสันนะวิถีที่เกิดขึ้นแก่ผู้จะตายในระยะใกล้ที่สุด หมายความว่าเมื่อปัญจาสันนะมรณาวิถีเกิดขึ้น ในระยะใกล้ที่สุดไม่ถึงสิบวิ หรือไม่ถึงยี่สิบวินาทีได้ดับลง ต่อจากนั้นภวังคจิตตุปบาทได้เปลี่ยนหน้าที่มาเป็นจุติจิต และกัมมชรูปที่เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วมาดับลงพร้อมกัน จุติจิต อันเป็นเป็นอันว่าความเป็นอยู่แห่งปัจจุบันภพนั้นได้สิ้นสุดลงหรืออาจกล่าวได้ว่าปัญจาสันนมรณาวิถี ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายในปัจจุบันภพ ปัญสำหรับบุคคลที่ใกล้จะตายในระยะใกล้สุดใกล้ที่สุดนี้เรียกว่าปัญจาสันนมรณะบุคคลอันหนึ่งมรณาสันนวิถีที่จะกล่าวต่อไปนี้มุ่งหมายเอาปัญจาสันนมรณะวิถีที่เกิดติดต่อกับจุติเท่านั้น
เดี๋ยวเรามาดูทำความเข้าใจตรงนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนรูปแบบบนกระดานให้นะคะ ดูบริวารวิถีก่อนบริวารเป็นยังไง ในที่นี้เนี่ยท่านมุ่งหมายเอากามสุทธมโนทวารวิถี กามสุทธมโนทวารวิถีนี่ เรานึกถึง พระณทะม้าหรือว่าพระตีณทะจำได้ไหม ถ้ามีอตีตภวังนี่เป็นปัจจุบันปัจจุบันนิพพานรูปสิบแปดนะรูปยี่สิบแปดแบ่งเป็นสามการ รูปยี่สิบแปดแบ่งเป็นสามการ เอานิพพานรูปสิบแปดเนี่ยเอาแบ่งออกเป็นสองสองส่วน นิพพานรูปสิบแปดเนี่ยถ้ามีอตีตภวัง เป็นปัจจุบันนิพพานรูป ถ้าวิถีนะถ้าวิถีมีอตีตภวังนะพระตีนะทะม้าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอืมแต่ถ้าพระนะทะม้าไม่มีตีนะถ้าไม่มีตีเนี่ยนิพพานรูปเขาเป็น อดีตกับอนาคตได้สองการ เข้าใจใช่ไหมคะทันไหม ทันหรือเปล่าคะ
ทันค่ะ
อ่า
ก็ไม่มีใครตอบไง
เออ สาธุค่ะแม่ แล้วก็อนิพพานรูปเนี่ยมันได้สามการเลย ได้ปัจจุบันอดีตอนาคตก็ได้ แต่ในที่นี้เนี่ยนะ ท่านแสดงเอาอนิพพานรูปไปอยู่ในอดีตกับอนาคตนะคะว่าโดยรวมแล้วจริงๆแล้วรูปยี่สิบแปดได้สามการอนิพพานรูปสิบนั่นน่ะเขาเป็นอาการของนิพพานรูปสิบแปดเขาเป็นอาการเมื่อ นิพพานรูปสิบแปดถ้านิพพานรูปสิบแปดนะ เป็นปัจจุบันอารมณ์อนิพพานรูปบางส่วนมาเป็นปัจจุบันอารมณ์กับเขาได้ ก็เพราะว่ามันเป็นอาการของนิพพานรูปไงใช่ไหมคะ เมื่อเป็นอาการของนิพพานรูปก็ต้องอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหม รูปารมณ์เนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รูปารมณ์เนี่ยสีต่างๆ เป็นนิพพานรูป แต่นิพพานรูปชนิดนี้เนี่ยมีอาการเกิดตั้งดับ มีอายุของจิตตั้งสิบเจ็ดดวงใช่ไหม อายุของรูปารมณ์หนึ่งรูปอ่ะใช่ไหมคะ ช่วงเกิดก็มี ช่วงตั้งอยู่ก็มี ช่วงดับก็มี แต่ว่าโดยอนิพพานรูปที่เขามาเป็นลักษณะอาการของรูปารมณ์ซึ่งเป็นนิพพานรูปชนิดนี้เนี่ย ตรงอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะ อยู่ตรงอุปจยะสันตติชรตาอนิจจตา จำได้ไหมคะจำได้
ลักษณะรูปสี่ ลักษณะรูปสี่
ลักษณะรูปสี่เห็นไหมเออ จำได้
อ๋อไม่
ลักษณะรูปสี่ นั่นแหละค่ะเนาะก็คือเป็นอาการเป็นลักษณะเมื่อ รูปอารมณ์เป็นปัจจุบัน ลักษณะรูปสี่ก็ว่าโดยรวมอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยก็ไปเป็นปัจจุบันกับเขาด้วยอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ เออมันต้องแยกพูดนะ <laughs> ต้องแยกพูดเอาหลักๆก่อนว่านิพพานรูปสิบแปดเป็นรูปแท้ รูปแท้เหล่านี้เนี่ยนะ เป็นรูปที่เป็นปัจจุบันอารมณ์ได้ ในขณะที่วิถีจิตเป็นพระตีนะทะม้าช้างเจ็ดเต่าสองอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ครับ
จำได้นะคะ
ครับ
อ่าจำได้อยู่
ขุดขุดขุดแป๊บเดียวเจอเลย
ยังไม่ลงเลยอาจารย์
<laughs> ยังไม่ลงเลย
ยังรับได้
ฝังไว้นานนะ <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> เอออย่าฝังนาน <laughs> ส่วนนิพพานรูปที่ เหลืออีกสองการก็คือถ้าไม่มีอตีตภวังค์อะนะเราก็ยกไปเป็นเป็นอดีตกับอนาคตไปเนาะ อันเนี้ยกำลังพูดถึงว่า ถ้าหากว่าเกี่ยวกับเรื่องของกามสุทธมโนทวารวิถี วิถีจิตที่เกิดทางใจ และเกิดโดยเฉพาะเลย ไม่ได้เกิดต่อจากทางตาหูจมูกลิ้นกายจำได้ไหมคะ ปัญจทวารน่ะที่ <laughs> คุณปุ่นคุณคุณปุ่นบอกเออก็ต้องตามนะ <laughs> อาจารย์ไปขุดตรงไหนจะวิ่งวิ่งตามไม่ทัน <laughs> ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนะเรียกว่าปัญจทวารใช่ไหม ปัญจทวารเหล่านี้เนี่ย ก็คือวิถีทางตาวิถีทางหูวิถีทางจมูกวิถีทางลิ้นวิถีทางกายใช่ไหมคะเรียกว่าปัญจทวารวิถี
ปัญจ
ปัญจทวารวิถีเนี่ยถ้าดับลงเนี่ยจะต้องมีตัทนุวัติกะมโนทวารวิถีซึ่งเป็นวิถีทางใจเกิดต่ออีกทีนึง อันเนี้ยเป็นชุดเดียวกัน ที่เขาจะต้องเกิดต่อกัน แต่ สุทธมโนทวารวิถีไม่ต้องมาเกิดต่อทางตาหูจมูกลิ้นกาย เออมาละเนี่ยขุดเจอแล้วนะ
ชิตังเม
ชิตังเม อย่าไปชี้
เขาไม่ใช่เขาชนะแล้ว
นี่ อย่าไปชี้ตังเมทั่วนะ
โอ้ ไม่
เราชนะแล้วนะ ขุดเจอแล้วเราชนะแล้วนะ ก็คือสุทธมโนทวารวิถีเนี่ยที่ท่านบอกก็คือที่ท่านแสดงและเราเรียนมานะ เป็นวิถีจิตที่เกิดขึ้นมาโดยไม่ต้องอาศัยพวกนั้นแต่เหมือนกับจะอาศัยแต่ไม่ได้อาศัยโดยตรงไง ถ้าเราไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็คิดอะไรไม่ออกนะ สัญญา สัญญาที่สัญญาในใจอะใครเคยเคยสัญญาใจกันไหม
ไม่เคยครับ ถ้าเคยจะตอบตอบไม่เคย
แหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แหมแหมเธอนี่แบบไม่เคยอะ
ไม่เคยไม่เคย ลุกแล้วลุกแล้ว
ไม่ เอ่อ คำว่าไม่นี่เบาๆเนี่ยเคยอะ เออ นะ ก็คือสัญญาเจตสิกเนี่ยเป็นความจำได้หมายรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สัญญาเจตสิกเป็นความจำได้หมายรู้ เขาจำอยู่ที่ตาหน่อยนึงเนาะ พอเห็นแล้วจำไว้ แล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องของทางใจที่เกิดต่อเรียกว่าตถนุวัติกะนะ
ใช่ครับ
อตีตักสโมหักอัฏฐกนามะนั่นก็แล้วไป
ครับภาพใช่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่เห็นทางตานั่นน่ะ มันไปตกผลึกอยู่ในใจ
ใช่ครับ
กลายเป็นสัญญาจำได้หมายรู้เอาไว้ เหมือนที่เราเคยได้ยินไหมว่าจิตอะเป็นสภาพที่แบบสะสมกิเลสสะสมอารมณ์อะ
ใช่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 ครับใช่
แต่การสะสมตรงนี้เราต้องนึกถึงสัญญาเจตสิก ที่เขามีสภาพจำ ถ้าเขาจำไม่ได้นะ ไม่มี คือเขาจำได้ทุกเรื่อง แต่จำได้มากจำได้น้อย เขาจำ ทุกครั้งที่ตาเห็นจำแล้ว ส่งลงใจ จำบ่อยๆ ที่บอกจำบ่อยๆ เพราะว่าเห็นสิ่งนั้นบ่อยๆ ได้ยินสิ่งนั้นบ่อยๆ ใช่ไหม
ครับ
อยู่คนเดียวก็ผุดขึ้นมา การที่นั่งอยู่คนเดียวโดยการที่ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่ะ ยังไม่ได้ลืมตา
ครับ
ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย ตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ย ถ้าเราสังเกตมันจำได้เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
จำอะไรก่อนก็ไม่รู้ว่าจำกาแฟก่อนหรือจำอะไรก่อนก็ไม่รู้ อ๋อ จำหน้าลูกน้อง คนงาน
ใช่
จำหน้าบริษัท จำหน้าสถานที่ทำงาน จำว่าวันนี้จะต้องเอาอะไรไปป้อนให้เขา เออ แล้วเขาจะเอาอะไรจากเรา หรือไม่เขามีแล้วที่เราเคยป้อนเอาไว้